กฎหมายแรงงานของไทยเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าซับซ้อน แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูทีละประเด็นกันเลย ตั้งแต่การเริ่มงานวันแรกไปจนถึงวันที่ต้องแยกย้าย ครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจกันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ ไม่จำเป็นเลย คือในทางกฎหมายเนี่ยแค่มีการตกลงกันด้วยวาจาว่าฝ่ายหนึ่งจะทำงานให้ แล้วอีกฝ่ายจะจ่ายค่าจ้างให้ แค่นี้เองครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างงานที่มีผลสมบูรณ์ ผูกพันกันตามกฎหมายแล้ว ไม่ต้องมีเอกสารเป็นกระดาษเลยด้วยซ้ำ โอเค เมื่อรู้แบบนี้แล้วเรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าเส้นทางการทำงานตามกฎหมายเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง เริ่มจากจุดสตาร์ทกันเลยครับ เรื่องช่วงทดลองงาน หลายคนคงเคยได้ยินว่าส่วนใหญ่จะไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน เอะเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นเลขนี้ทำไมไม่เป็น ร้อยยี่สิบ วันให้มันกลมๆไปเลย เหตุผลก็คือตัวเลขนี้มันคือเส้นแบ่งที่สำคัญมากๆครับ เพราะถ้าทำงานครบ ร้อยยี่สิบ วันเมื่อไหร่ สิทธิ์ในการได้รับค่าชดเชยหากถูกเลิกจ้างจะเกิดขึ้นทันทีเลย นี่เป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ แล้วก็สำหรับองค์กรที่มีพนักงานตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป กฎหมายก็บังคับเลยนะครับว่า ต้องมีข้อบังคับการทำงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเข้าออกงานวันหยุดต่างๆ หรือเรื่องค่าจ้าง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกติกาตรงกันตั้งแต่แรกนั่นเองครับ คราวนี้มาดูเรื่องในชีวิตประจำวันของการทำงานกันบ้างดีกว่า ว่าด้วยเรื่องของเวลาและค่าตอบแทน กฎหมายเขาว่าไว้อย่างไร มาดูกันที่เรื่องเวลาก่อนเลย กฎหมายกำหนดมาตรฐานไว้ชัดเจนมากครับ คือทำงานปกติเนี่ยไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน และเมื่อรวมกันทั้งสัปดาห์แล้วต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง และที่สำคัญมากๆเลยคือ หลังจากทำงานติดต่อกันมา ห้า ชั่วโมง จะต้องมีเวลาให้พักอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของคนทำงานนั่นเอง ทำงานแล้วก็ต้องมีวันหยุดสิครับ ซึ่งกฎหมายก็รับรองสิทธิ์วันหยุดไว้ สาม ประเภทหลักๆ เลยนะ อย่างแรกเลยคือ วันหยุดประจำสัปดาห์ ต้องมีอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน สอง คือวันหยุดตามประเพณี หรือที่เราเรียกกันว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ต้องมีอย่างน้อย สิบสาม วันต่อปี และสุดท้าย เมื่อทำงานครบ หนึ่ง ปีแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ได้วันหยุดพักผ่อนประจำปี หรือที่เรียกกันว่า ลาพักร้อน อย่างน้อย หก วันครับ แล้วถ้าเกิดว่าต้องทำงานล่วงเวลาหรือทำ โอ ที ในวันทำงานปกติล่ะ ค่าตอบแทนที่ได้จะไม่ใช่เรทปกตินะครับ กฎหมายกำหนดเลยว่าต้องจ่ายเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าจ้างปกติครับ แต่แต่ถ้าการทำ โอ ที นั้นดันเกิดขึ้นในวันหยุด โอ้โห คราวนี้ค่าตอบแทนจะกระโดดขึ้นไปถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับเวลาพักผ่อนในวันหยุดมากแค่ไหน นอกจากเรื่องเงินเดือนแล้วเนี่ย กฎหมายยังให้ความสำคัญกับเกราะป้องกัน หรือตะข่ายรองรับความปลอดภัยในชีวิตด้วย นั่นก็คือเรื่องสวัสดิการและประกันสังคมครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เงินสมทบประกันสังคมที่นายจ้างกับลูกจ้างช่วยกันจ่ายในทุกๆ เดือนเนี่ย จะกลายมาเป็นหลักประกันที่คอยคุ้มครองเราใน เจ็ด สถานการณ์สำคัญของชีวิต ตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการคลอดบุตร การว่างงาน หรือแม้กระทั่งตอนแก่ชราภาพครับ แล้วก็นะครับ นอกเหนือจากประกันสังคมนายจ้างยังมีหน้าที่ต้องจัดสวัสดิการขั้นพื้นฐานมากๆให้ด้วย อย่างเช่น ต้องมีน้ำดื่มที่สะอาด มีห้องน้ำเพียงพอ แล้วก็ต้องมีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเตรียมไว้ อันนี้เป็นมาตรฐานขั้นต่ำสุดที่ทุกที่ทำงานต้องมีเลยครับ มาถึงตรงนี้เรากำลังจะเข้าสู่ประเด็นที่อาจจะซับซ้อนและละเอียดอ่อนที่สุดแล้วนะครับ ก็คือจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเส้นทางการทำงานร่วมกัน มันมาถึงจุดสิ้นสุด จุดนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับ การเลิกจ้างเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง กรณีใหญ่ ๆ ที่ผลลัพธ์ที่ตามมานี่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย คือกรณีที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้ทำความผิดร้ายแรง กับอีกกรณีคือถูกเลิกจ้างเพราะทำความผิดร้ายแรง ซึ่งผลของมันต่างกันมากจริง ๆ ครับ สำหรับกรณีแรกก่อนนะครับ คือถ้าถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย กฎหมายกำหนดไว้เลยว่านายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งรอบการจ่ายเงินเดือน เพื่อให้เวลาลูกจ้างได้เตรียมตัว ได้ตั้งหลักสำหรับก้าวต่อไปครับ และนอกจากการบอกล่วงหน้าแล้วยังมีอีกสิ่งที่สำคัญมาก นั่นก็คือค่าชดเชยครับ มันเหมือนเป็นเงินก้อนหนึ่งเพื่อขอบคุณที่ทำงานร่วมกันมา ซึ่งจำนวนเงินก็จะขึ้นอยู่กับอายุงานเลย ยิ่งทำงานนานก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นตามขั้นบันไดแบบนี้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ สามสิบ วันสำหรับคนที่ทำงานมา ร้อยยี่สิบ วันขึ้นไป ไปจนถึง สี่ร้อย วัน หรือปีกว่าๆเลยนะสำหรับคนที่ทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปี แต่ถ้าการเลิกจ้างนั้นมันมาจากฝั่งลูกจ้างที่ทำความผิดร้ายแรงเสียเอง ตามตัวอย่างที่เห็นบนจอนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริต จงใจทำความเสียหาย หรือขาดงานติดต่อกัน สาม วันโดยไม่มีเหตุผล กรณีแบบนี้สิทธิ์ในการได้รับคำบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยทั้งหมดจะหายไปทันทีเลยครับ อืม และถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ล่ะครับ สมมุติว่านายจ้างทำตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะฮะ บอกล่วงหน้าด้วย จ่ายค่าชดเชยก็ครบ แต่ในใจเรายังรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่แฟร์เลย แบบนี้จะทำอะไรได้บ้าง และนี่คืออีกแง่มุมที่น่าสนใจมาก ๆ ของกฎหมายแรงงานไทยเลยครับ คือแม้ว่านายจ้างจะจ่ายทุกอย่างครบถ้วนตามตัวบทกฎหมายแล้ว แต่ถ้าการเลิกจ้างนั้นมันไม่มีเหตุผลอันสมควร ลูกจ้างยังสามารถไปฟ้องร้องต่อศาลแรงงานได้ ในฐานะคดีการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ซึ่งมันเป็นการตอกย้ำว่า การทำถูกกฎหมายกับการมีความเป็นธรรม บางครั้งมันก็เป็นคนละเรื่องกัน นี่ก็คือภาพรวมของการเดินทางในโลกของกฎหมายแรงงานไทยนะครับ จะเห็นได้ว่ากฎหมายได้วางกรอบกติกาต่างๆ ไว้ค่อนข้างชัดเจน แต่ในท้ายที่สุดแล้วคำว่าความเป็นธรรมก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาควบคู่กันไปเสมอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ